วิธีประกอบเลื่อยตัดหญ้ามากิต้าขั้นตอนแรกเอาน็อตตัวเมียออกก่อนเลยนะครับ จากนั้นเอาแหวนอีแปะออกมาครับ ต่อมาก็ถอดฝาประกบออกครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่บังใบนะครับ สังเกตรอยบากบังใบให้ดีนะครับ เป็นรูปบวกให้เราใส่ให้ตรงนะครับ เหมือนประกอบจิ๊กซอว์ตรงบังใบจะมีรูสำหรับขันน็อตอยู่ด้วยนะครับ จากนั้นใส่น็อตลงไปได้เลยตรงรูนะครับ และใช้ประแจหกเหลี่ยมขันน็อตให้แน่นเลยครับ เมื่อเราขันน็อตบังใบแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ฝาประกบกลับเข้าไปที่เดิมเลยครับ วิธีการใส่ใบตัดหญ้านะครับ ใบตัดหญ้าที่เขาให้มาก็จะมี 3 แบบ มีแบบใบวงเดือน ใบมีด และก็ใบพลาสติกนะครับ สังเกตตรงรอยบากนะครับ ใส่ให้ตรงรอยบาก จากนั้นเอาแหวนอีแปะใส่ไป แล้วก็เอาน็อตตัวเมียใส่ลงไปครับ ขันน็อตให้แน่นด้วยประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับ ต่อมาก็จะเป็นการใส่ลวดกันชนนะครับ สังเกตรูซ้ายขวาด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ง้างกันชนออกแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จไปส่วนแรกแล้วนะครับสำหรับการใส่ใบตัดเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้ามากิต้า ต่อมาเราจะมาใส่ตัวประคองจับนะครับ วิธีใส่ให้เราคลายน็อตหัวมะเฟืองออกก่อนนะครับ จากนั้นให้เราง้างสักเล็กน้อยนะครับ และก็ดันตัวประคองจับเข้าไปที่ก้านของเครื่องตัดหญ้าได้เลย ปรับตัวประคองจับหันซ้ายหันขวาตามการใช้งานของผู้ใช้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีประกอบเครื่องตัดหญ้าไร้สายมากิต้า ประกอบตัวเครื่องเสร็จแล้ว จากนั้นก็ไปลุยตัดหญ้ากันได้เลยครับ เครื่องตัดหญ้าไร้สายมากิต้าทางร้านเราประกันให้ 2 ปีนะครับ สินค้ามีปัญหาเคลมให้ภายใน 14 วัน พี่ช่างไม่ต้องออกค่าส่งนะครับ ทางเราออกให้ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วและสั่งซื้อตอนนี้ ทางเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีไปเลยครับ